เปิดโฉมใหม่กับเจ้าตัวนี้เลยนะคะ แนะนำเป็นเจ้า Toyota Corolla Altis 1.6G จะได้เป็นปี 2019 เลยนะคะ ตัวนี้นะคะโครงสร้างเดิมจากโรงงานจะได้เป็นสีเบจเทาแบบนี้เลยนะคะล้อแม็กนะคะ ได้เป็นล้อแม็กจาก Toyota ศูนย์เดิมแท้แน่นอนนะคะ กระจกนะคะ แท้ๆจากโรงงานไม่มีแตกหรือรอยเปลี่ยนแน่นอนนะคะ มือเปิดได้เป็นมือเปิดแบบโครเมียมตัดกับตัวรถสีแบบนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูออปชันด้านในกันนะคะ ว่าได้อะไรไปบ้าง ในส่วนของด้านในนะคะ ก็จะคุมโทนเป็นสีเบจแบบนี้เลยนะคะ สีเบจสวยๆแบบนี้เลยนะ ตัวนี้จะได้เครื่องเป็นปี 2019 เลยนะคะ เลขไมล์วิ่งไปน้อยเช่นกันนะคะ 40,000 วิ่งไปแค่ 40,000 กับอีก 7,000 โลเท่านั้นเลยนะคะ พวงมาลัยนะคะ เราจะได้เป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชัน จอวิทยุเดิมจากโรงงานนะคะ แอร์ออโต้ เกียร์ออโต้นะคะ ตัวนี้เป็นเบรกมือธรรมดานะคะ ตัวนี้นะคะสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้เลยนะคะ โทรเข้าโทรออกได้เลยนะ ตัวนี้ก็มีมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ จะคุมโทนเป็นสีเบจแบบนี้เลยนะ ตัวนี้นะคะเชื่อมวิทยุได้เลยนะคะ ตัวนี้สวยๆเลย เบาะเราจะได้เป็นเบาะหนังนะคะ ตัวนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนะ ในส่วนของช่องตรงนี้นะคะ สามารถวางแขนได้ เปิดออกมาแล้วนะคะ เราจะสามารถชาร์จแบตได้อีกด้วยเลยนะคะ ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวน้องพาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารกันบ้างนะคะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารนะคะ เราจะได้กว้างๆแบบนี้เลยนะคะ เบาะหนังตึงไม่มีย่นนะคะ ไม่มีรอยขีดรอยข่วนแน่นอนเลยนะคะ ตัวนี้เดิมๆจากโรงงาน โครงสร้างเดิมๆเลยนะคะ ตัวนี้รับประกันนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำแน่นอนเลยนะคะ ตัวนี้สวยๆแบบนี้เลยนะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ไฟท้ายนะคะ ได้เป็นไฟ LED นะคะ ตัวนี้ยังไม่มีกล้องมองหลังไปให้นะคะ มีสัญลักษณ์โตโยต้าเดิมนะคะ เป็นโครเมียมนะคะ ในส่วนของด้านท้ายนะคะ เราจะได้เป็นด้านท้ายแบบนี้เลยนะคะ กว้างๆแบบนี้เลยนะคะน็อตทุกตัวนะคะ เดิมๆจากโรงงานไม่มีถอดไม่มีแกะ ไม่มีรอยเปลี่ยนแน่นอนเลยนะคะ ตัวนี้เดิมๆจากศูนย์แท้เลยนะ แม่แรงยางอะไหล่เรามีให้ครบเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ เดินทางไกลไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ตัวนี้ ได้ห้องเก็บของแบบกว้างๆแบบนี้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยล้อแม็กได้เป็นล้อแม็กนะคะ กระจกคู่หน้าพับปรับไฟฟ้านะคะ ตัวนี้สวยมากๆ ด้านหน้านะคะ เราจะได้เป็นไฟหน้าแบบ LED นะคะ มีไฟ daytime มาให้ด้วยนะคะ กระจังหน้า โครเมียมตัดกับตัวรถแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของตัวเครื่องนะคะ ไม่มีหมึกเลอะแน่นอนเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ น้ำมันเครื่องไม่มีไหลไม่มีเลอะ แน่นอนเลย ตัวนี้สวยๆเลยนะคะ ป้ายสัญลักษณ์อะไรเรายังอยู่ครบเลยนะคะ ตัวนี้รับประกันเดิมจากโรงงานคำเตือนคู่มือเรายังอยู่ครบเลยนะคะ ในส่วนของตัวเครื่องสะอาดแบบนี้เลยนะ ไม่มีน้ำมันหยดเลอะเทอะแน่นอนนะคะ ไม่มีรอยชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะคะ ตัวเครื่องได้ใหม่มากเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 499,000 บาทนะคะ ในกรณีฟรีดาวน์นะคะ จะผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 ปลายๆเท่านั้นเลยนะคะ กรณีฟรีดาวน์นะคะ ขอโทษทีนะคะ ถ้าฟรีดาวน์จะผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 ปลายๆนะคะ ผ่อนนานสุด 7 ปี 84 งวดเลยนะคะ นี่มาดูห้องเครื่องใกล้ๆกันนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะ หากลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ ราคาเพียง 499,000 บาทนะคะ ถ้าฟรีดาวน์ผ่อน 8,000 ปลายๆนะคะ ตัวนี้ถ้าฟรีดาวน์จะผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 ปลายๆหากลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะ